สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนเที่ยงๆครับมื้อนี้ครับพ้อกับบ่าวตึงครับเป็นวันที่ 27 พฤษภาคมครับ บ่าวตึงมีงัวโคมแม่ลูกโคมหนึ่งครับพี่น้องครับลูกวัย3 เดือนครับ คุณครับลูกสาวงามๆครับพี่น้องครับ สีแดงหนาๆเลยครับเพศสีดำครับลูกสาวครับ หน่วยก้านดีลำโตดีครับ เชื่องครับพี่น้องครับ ตอนนี้แม่เพิ่นได้ขึ้นแล้วครับบ่าวตึงผสมให้แล้วครับซูเปอร์แมนครับ แม่นี่ขึ้นตั้งแต่เมื่อวานครับ บ่าวตึงสมให้ส่วงเศร้านี่แหล้วครับ เปลี่ยนข้าวเรียบร้อยฉีดยาบำรุงให้เรียบร้อยครับแม่นมสีเต่าครับ ท้ายสูง128ไปหา30ครับพี่น้องครับจมูกสีดำครับ เป็นงัวไทยครับงัวไทยกลางครับนมสีเต่าครับ กีบเล็บขอเท่าครับบอสันบอยาวครับพี่น้องครับ ขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยครับเพราะว่าแถวนั้น ไม่ค่อยมีหญ้ากินครับพี่น้องครับงัวอยู่ในดงในป่าครับ งัวสวนยางครับพี่น้องครับ ฉีดยาบำรุงให้แล้วครับ ผสมให้เรียบร้อยครับ ซูเปอร์แมนครับพี่น้องครับ เพราะว่างัวขึ้นตั้งแต่เมื่อวานครับ ใครสนใจจะไปเลี้ยงครับโคมนี้ครับราคาเบาๆครับพี่น้องครับแม่ลูกโคมนี้ครับ ไก่ไก่โทรมาได้ครับ แม่อ่างดีๆครับลำโตยาวครับพี่น้องครับ เป็นตะเลี่ยงอีกหนึ่งโคมครับ32,000ครับพี่น้องครับไก่ไก่โทรมาเลยครับ32,000ครับโคมนี้ครับ น่าสนใจครับ นมซีเต้าครับ เล็บบ่สันบ่ยาวครับน่าเลี้ยงครับโคมนี้ครับ หัวเชื่องๆเลยครับ แม่สีมักตาลสุกครับพี่น้องครับ สีขาวขัวครับแต่ว่าเพิ่นให้ลูกงามๆครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังครับสำหรับลูกสาวเพิ่นครับมึงครับกกหางใหญ่ๆครับลูกสาวครับเพศสีดำเลยครับ ไปหางัวเลี้ยงราคาเบาๆครับ โปรโมชั่นครับโคมนี่ครับส่งฟรี200โลครับ32,000ครับพี่น้องครับส่งฟรี200โลครับ โอ้ที่เด็ดครับลูกสาวคนครับงามครับพี่น้องครับ งัวเป็นตะเลียงอีกหนึ่งโคมครับ จับได้ใบได้ครับ จมูกสีดำครับ โอ้หน้าขาครับติดโบสครับ ตาดหลังกว้างครับแผ่นหลังกว้างโอ้แบบหนาครับหนาปึดเลยครับลูกสาวครับ ใครสนใจจะไปเลี้ยงครับ ก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับ น่าสนใจครับแม่ลูกโคมนี้ครับ นี่ครับคาบน้ำเพิ่นขึ้นตั้งแต่เมื่อวานครับพี่น้องครับ คาบน้ำครับ คาบน้ำเมือกครับ ขึ้นเมื่อวานครับ เมื่อนี้ช่วงเช้าบ่าวตึงได้จัดให้ครับซูเปอร์แมนครับพี่น้องครับ งัวเลี้ยงราคาเบาๆครับไปหาราคาเบาๆครับ โอ้32,000ครับพี่น้องครับสนใจครับ ส่งฟรี200โลครับโปรโมชั่นครับ ลดแลกแจกแถมครับพี่น้องครับ สนใจโคมนี่ก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับ ลูกสาววัย3 เดือนครับแม่ปีละลูกครับขึ้นแล้วครับแม่ครับผสมเรียบร้อยครับ โอ้ยลำโตลูกสาวครับ แบบหนาครับพี่น้องครับโอ้ให้ลูกดีแห้งครับงัวแม่นี่ครับ ให้ลูกดีครับ ดำครบเครื่องเลยครับลูกสาวครับ ขอบคุณนะครับ งัววัย3 เดือนครับเพศสีดำครับ พอดีเลี้ยงครับพี่น้องครับโคมซ้ำนี่ครับพอดีเลี้ยงเลี้ยงง่ายครับ สนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับแม่สมให้แล้วครับ ส่งฟรี200โลไปเลยครับโปรโมชั่นครับแม่ลูกโคมนี่ครับ น่าสนใจครับ ทกถอนประกันให้15 มื้อครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับโคมนี่ครับ สมกับพอซุปเปอร์แมนครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ 32,000 ครับ ส่งฟรี200 โลครับมือนี้ครับโปรโมชั่นมาแล้วครับ งัวลูกสองครับประมาณนี้ครับลูกสามในท้องครับเพิ่งผสมไปครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับพ้อกันอีกคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม